างพร้อมกัน คือ คือเราจะมีชีวิตแต่ในทางโลกสุดโต่งไม่ได้ ในขณะเดียวกันเราเป็นฆราวาส เราจะมีชีวิตแต่ในทางธรรมอย่างเดียวโดยไม่สนใจการทำมาหากินมันก็เป็นไปไม่ได้ สองอย่างต้องทำพร้อมกัน ทำไมต้องทำพร้อมกัน เพราะ เพราะความตายมีอยู่จริง สองอย่างนี้สำคัญทั้งหมดอะ เราต้องทำไปในทีเดียวกันนะครับ ความเชื่อที่ว่า เอ๊ะ เวลาเรามีชีวิตมีเงินทองแล้ว แล้วเราค่อยกลับมาดูแลครอบครัว มันเป็นความเชื่อที่ผิดพลาดนะครับ เพราะคุณจะไปรู้ได้ไงว่าคุณอยู่อีกกี่วัน ครอบครัวคุณอยู่อีกกี่วัน ถูกไหมครับ อะไรที่สำคัญน่ะเราต้องทำมันทั้งหมดอะ ในขณะวันนั้นน่ะ วันนั้นเราจะต้องทำทั้ง ทั้งหมดอะ ถ้าเราบอกว่าครอบครัวสำคัญก็คือเราจะต้องไม่เป็นคนที่แบบ ฉันมีทุกอย่าง แล้วเดี๋ยวฉันจะรับทุกคนมาอยู่ด้วยกัน จะมามีสิ่งที่ดีๆ แล้วทำอย่างนั้นไม่ได้ ถ้าเรารับเขามาไม่ได้ในวันนี้ เราก็ต้องโทรหาเขา ต้องทำอะไรบางอย่าง ซึ่ง ซึ่งเชื่อมโยงในทันที เหมือนกับร่างกาย ความรู้ การพัฒนาจิตพวกนี้ครับ ถ้าเรารู้สึกว่ามันสำคัญ เราต้องทำมันเลย ทำมันเลยเพราะอะไร เพราะชีวิตมีเวลาจำกัด และถึงจุดหนึ่ง ถ้าเรามัวแต่ทำบางสิ่งบางอย่าง เราต้องไม่ลืมนะครับว่าทุกอย่างมีราคาที่ต้องจ่าย สิ่งที่เราต้องจ่าย ซึ่งเป็นสิ่งที่มีค่าที่สุดคือเวลา หาเงินนี่ก็ต้องใช้เวลา ถ้าคุณเอาเวลาหาเงินหมด นั่นคือคุณเอาเวลาคุณไปจ่าย เพื่อแลกเงินทั้งหมด คุณอาจจะไม่มีเวลาอยู่กับครอบครัวก็ได้ ถ้าคุณจ่ายให้การงานของคุณทั้งหมด นั่นหมายความว่าคุณไม่จ่ายให้ครอบครัว ทุกอย่างมันต้อง balance นะครับ มันต้องมีทุกอย่างพร้อมกัน